ครับสำหรับในตอนนี้เราก็จะมาพูดถึงลักษณะเด่นสำคัญของไก่เหวินชางกันครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ทั้งแบบตามตำรานะครับที่เขาเล่ากันนะครับ หรือว่าตามแบบคำบอกเล่าของคนไหหลำครับ รวมถึงการวิเคราะห์ตามประสบการณ์และตามยุคตามสมัยด้วยนั่นเองครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆเกษตรกรทุกท่านครับ สำหรับตอนนี้ก็เป็นตอนที่ ยี่สิบสี่ แล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของไก่เหวินชาง หรือว่าไก่ไหหลำสำหรับในตอนนี้เราก็จะมาพูดถึงลักษณะสำคัญลักษณะเด่นของไก่เหวินชางว่ามีลักษณะอย่างไรบ้างนะครับ ห้า ลักษณะเด่นนะครับของไก่เหวินชางที่แตกต่างจากไก่ทั่วไปตามที่เกษตรกรรายหนึ่งในเกาะไหหลำได้กล่าวไว้กล่าวไว้ดังต่อไปนี้ครับข้อแตกต่างระหว่างไก่เหวินชางและไก่ทั่วๆไปคือจุดเด่นคืออวัยวะที่เล็กสามส่วน และอีกหนึ่งจุดเด่นคือสองสั้น ก็คือสามเล็กสองสั้นนั่นเองครับสามเล็กได้แก่หนึ่งหัวเล็กสองลำตัวเล็กสามเท้าเล็กสองสั้นได้แก่คอสั้นและเท้าสั้นนี่คือลักษณะเด่นห้าประการนะครับที่เกษตรกรรายหนึ่งในเกาะไหหลำได้กล่าวไว้ครับ ส่วนในความคิดเห็นของผมนะครับแล้วก็จากประสบการณ์ที่ได้สัมผัสกับไก่เหวินชางมาพอสมควรผมขอเพิ่มเติมไปอีกหนึ่งข้อนะครับจากที่เกษตรกรชาวไหหลำได้กล่าวไปนะครับที่เขาได้ให้สัมภาษณ์ก็ผมจะเพิ่มเติมไปหนึ่งข้อคือไก่เหวินชางมีลักษณะเด่นที่สำคัญอีกอย่างคือตูดของไก่เหวินชางนั้นจะย้อยลงมาครับหากรวมกันแล้วก็จะได้ลักษณะเด่นมาทั้งหมดหกข้อนะครับลักษณะเด่นของไก่เหวินชาง ปัจจัยทั้งหมดเหล่านี้นะครับก็จะเป็น character ของไก่เหวินชางส่วนในเรื่องความแตกต่างของรสชาติความสวยงามความยอดเยี่ยมนั้นก็จะขึ้นอยู่กับผู้ที่เลี้ยงนะครับแล้วก็อาหารที่ให้ไก่เหวินชางบริโภคครับไว้ในตอนต่อไปนะครับเราจะมาวิเคราะห์กันครับว่าปัจจัยลักษณะเด่น character พวกนี้มีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนนะครับว่าไก่เหวินชางที่มีลักษณะแบบนี้จะเป็นไก่เหวินชางที่มีลักษณะที่ถูกต้องและมีปัจจัยอะไรที่สำคัญที่เราควรจะนำมาตัดสินใจด้วยครับไว้เจอกันใหม่ในตอนต่อๆไปครับขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆเกษตรกรมากครับขอบคุณมากครับ